สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเค้กหน้าผลไม้กันค่ะ ก็จะมีผลไม้สดแล้วก็ผลไม้กระป๋องนะคะ พอดีวันนี้ยายไปเจอสตรอเบอรี่งามๆเลยค่ะ ก็เลยนึกอยากจะทำขึ้นมาค่ะ ผลไม้ก็ตามชอบเลยจ้า วันนี้ยายจะใส่กีวีด้วยค่ะ กีวีนี้เป็นกีวีสีทองค่ะ ไม่ใช่สีเขียวเนาะ สีขาวก็เราอาจจะใส่กล้วยก็ได้ค่ะ ไปได้กล้วยไข่มาเหมือนกัน แต่ยายอาจจะใส่ลิ้นจี่ดีกว่าค่ะ ลิ้นจี่ก็สีขาวเนาะ แล้วก็ส้มมันดารินค่ะ สีเหลือง สองสามสีนี้ก็พอแล้วจ้า ในส่วนของแป้งนะคะ ก็จะมีน้ำตาล 150 กรัมค่ะ ไข่ 3 ฟอง น้ำร้อน 3 ช้อนโต๊ะค่ะ แป้ง 150 กรัม วานิลา 1 ซองจ้า แล้วก็ผงฟูครึ่งซองค่ะ 8 กรัมค่ะ ส่วนผสมแค่นี้เองค่ะ ง่ายมากๆเลย ง่ายจริงๆค่ะ เราจะปั่นไข่ น้ำตาล แล้วก็วานิลาไปก่อนค่ะ ทยอยใส่น้ำร้อนไปทีละหน่อยค่ะ ปั่นให้ขึ้นฟูแบบนี้เลยค่ะ ผงฟูกับแป้งผสมรวมกันค่ะ ร่อนไปแบบนี้เลย ยายก็จะผสมกันแบบนี้ค่ะ ง่ายดีค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า ช่วงนี้ก็วอร์มเตาไว้เลยค่ะ 180 องศาจ้า เทใส่พิมพ์เลยค่ะ กระทุ้งกระทุ้งนิดนึงค่ะ แล้วก็เอาเข้าอบค่ะ 15-20 องศาแล้วแต่เตาเลยจ้า ช่วงที่เค้กเรายังไม่เสร็จเราก็ผลไม้กระป๋องเราก็เอามาซับน้ำให้แห้งก่อนค่ะ ล้างผลไม้ล้างสตรอเบอรี่ซับน้ำไว้เหมือนกันค่ะ อ๋อ องุ่นสีม่วงก็จะใส่ไปด้วยค่ะ เกือบลืมไปเลย เพื่อความสวยงามเนาะ สีสันค่ะ ก็ไม่ม่วงสนิทเลยค่ะ สองสี ม่วงขาวค่ะ อบเสร็จแล้วก็จะฟูๆ นุ่มๆ แบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็คว่ำใส่ตะแกรงทิ้งไว้ให้เย็นเลยค่ะ แป้งของเราก็เย็นสนิทแล้วค่ะ เราก็จะมาแต่งหน้าด้วยผลไม้ค่ะ ทั้งผลไม้สดผลไม้กระป๋องเลยเนาะ ตามชอบเลยค่ะคราวนี้ สตรอเบอรี่ยายก็จะผ่าครึ่งค่ะ แล้วก็วางแบบนี้เลย ต่อไปก็เป็นส้มค่ะ สีสันจี๊ดจ๊าดมากเลยค่ะ ต่อไปก็เป็นลิ้นจี่จ้า ลิ้นจี่กระป๋องค่ะ ข้างในสุดก็จะใส่กีวีค่ะ เป็นกีวีสีทองค่ะ ไม่ค่อยมีเม็ดเท่าไหร่ ไม่ได้ใส่ถุงมือค่ะ เราทำกินเองไม่เป็นไรเนาะ ที่จริงแค่นี้ก็โอเคแล้วล่ะค่ะ แต่ยายจะแซมด้วยองุ่นอีกนิดนึง ไหนๆก็ตั้งใจจะใส่แล้วเนาะ ผ่าครึ่งค่ะ แล้วก็เสียบๆไปอย่างนี้เลย แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ต่อไปเราจะมาทำน้ำราดกันค่ะ น้ำเคลือบเค้กเนาะ ก็จะเป็นซองแบบนี้นะคะ ต่อหนึ่งซองเราจะใช้น้ำ 250 มิลลิลิตรค่ะ เดี๋ยวยายจะใช้สองซองเลยจ้า ให้เขาเต็มนี่เลยเนาะ ผลไม้ของเราจะได้ไม่โผล่ค่ะ น้ำเย็นครึ่งลิตรค่ะ ผงสองซอง แล้วก็น้ำตาล 4 ช้อนโต๊ะค่ะ ยกขึ้นตั้งไฟค่ะ คนตลอดจนกว่าจะเดือดค่ะ พอน้ำเดือดเขาก็จะเริ่มใสแบบนี้ค่ะ ใสแบบนี้ก็แสดงว่าสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวยายจะปล่อยให้เดือดอีกสัก 1 นาทีแล้วค่อยปิดไฟค่ะ ปิดไฟแล้วก็ทิ้งไว้ให้เขาเย็นตัวสัก 3 ถึง 5 นาทีค่ะ แล้วค่อยเอาไปราดบนเค้กจ้า เทราดเลยจ้า เอียงซ้ายเอียงขวาให้เขาทั่วค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จค่ะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้เย็นสนิทแล้วค่อยมาตัดค่ะ หน้าตาเค้กของเราก็จะเป็นแบบนี้จ้า เดี๋ยวเรามาตัดดูค่ะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยจ้า ตัวแป้งนุ่มๆค่ะ แซ่บๆเด้อค่ะ มามาค่ะเพื่อนๆ ค่ะ สำหรับวันนี้ยายก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ